สวัสดีค่ะ MorningTips ในวันนี้นะคะ น้ำผึ้งมีเมนูลาบอกไก่ห่อผักสลัดค่ะ ซึ่งเป็นเมนูควบคุมน้ำหนักนะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากอกไก่สับละเอียดนะคะ ก็จะนำไปลวกค่ะ กับน้ำเดือด จนสุกนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมา ใส่ ผงลาบตราผึ้งหลวงนะคะ ไก่ประมาณขีดหนึ่งนะคะ ผงลาบเราก็ประมาณขนาดนี้ใส่ไปเลย ผงลาบตราผึ้งหลวงนี้เขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีทั้งหอมแดงมีทั้ง ต้นหอม มีอะไรพร้อมอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ มะนาว พริกทุกอย่างเขาผสมอยู่ในผงลาบหมดแล้วนะคะ ข้าวคั่ว นะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยค่ะ เราทานได้เลยนะคะ แต่ว่าน้ำผึ้งอยากให้แบบว่า มีสีสันก็จะใส่หอมแดงลงไป ก็จะใส่พริกไทยดำลงไปด้วย แล้วก็ใส่ผักชีค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะปิดด้วยสะระแหน่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดลงจานนะคะ เมนูนี้แบบทำง่ายมากๆนะคะ แถมคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนนะคะ เราได้นะคะ โปรตีนจากอกไก่ สัปดาห์หน้ามีเมนูอะไรมาฝากติดตามกันนะคะ
สนับสนุนโดยเครื่องเทศไทยตราผึ้งหลวง